อ้าววันนี้โกหนิงหยุดอีกแล้ว1 วันครับเป็นวันแรงงานด้วยครับ มาแล้วจ้าดูบรรยากาศวันนี้ฝนตกพรำๆนี่บรรยากาศรอบๆบ้าน ฝนตก ยังไม่หยุดเลยตกตั้งแต่ตี 4แล้วตี 5ก็ไม่รู้
ตี 4หรือตี 5
ไม่รู้เหมือนกันนะตี 4ตี 5ก็ไม่รู้มันตก นี่ดูยังไงเนี่ยยังไม่ยอมหายเลยปุ๊บ นี่ตื่นเช้ามาก็ปึ
ไปดูต้นกล้วยสด๊ชื่นป่ะต้นกล้วย
บ อะไรนะ
ต้นกล้วยเหรอ
ต้นกล้วยไหน
ให้พี่น้องไปดูต้นกล้วยดิ
เอาพี่น้องไปดูต้นกล้วยเร็วเดินมาปึ๊บ
ได้น้ำฝนสดชื่น
ต้นกล้วยนี่เห็นไหมได้น้ำฝนสดชื่นสดชื่น นี่โอ้โหงามไปหมด ดูงามไปหมดจ้ะ นั่นมีนกกระจอกกระจอกบินมาเกาะกันเต็มไปหมดดูต้นกล้วย งามงามโอ้โห นี่พี่น้องเอ้ยมาดูเด้อ กล้วยกำลังออกปีออกลูกโอ้โหเยอะไปหมด นี่มานี่นี่มีต้นมะขาม มาดูบรรยากาศรอบๆบ้านคนหนึ่งนะครับ <coughs> เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ ส่วนภรรยาก็กำลังทำกับข้าวอยู่ วันนี้เมนูน่าจะเป็นแกงเปลือกฮะแกงเปลือกหน่อไม้ มาถึงแล้วจ้าเนี่ยมาดูนี่ นั่น นี่ปลาสลิดจ้ะถุงปลาสลิด อันนี้
เห็ดฟาง
หน่อไม้ อันนู้นเห็ดฟาง
แกงใส่เนี่ย
เมนูแกงเปิดนะครับ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมนี่มา หน่อไม้สดต้องใช้ทุบเอาถึงจะแซ่บมันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง
หน่อไม้สด
มาถึงตอนนี้ก็ นี่เห็ดฟางใส่เห็ดฟางด้วย
ใส่ผักขะแยงรู้จักป่ะผักกระเด
เห็ดเฟื่องเนี่ยเห็ดเฟื่อง ฮะ
จะเห็นผักกัน
อะไรนะ
รู้จักผักขะแยงไหมยกดูดิจับดูดิ
นี่แล้วรู้จักผักขะแยงกันไหมครับนี่เดี๋ยวจะหยิบให้ดูผักขะแยง ผักขะแยงอยู่ใส่แกะเด้อ
ผักขะแยงอ่ะ
มาถึงตรงนี้ก็มาตับนะตับงัว
ตับ ไม่ทอด
ตับงัวจะเอาไว้ทอด
ผักขะแยง
นี่จ้าผักขะแยง
ถ่ายมาดูเขาดูผักขะแยงอันนี้ผักี่ขะ
น ผักขะ ผักขะ
ผักกลางก็เรียกชะอม
ใช่
นี่ผักขะแยงหอมดอกผักขะแยง
อันนี้ผักขะแยงจ้า นี่ผักขะแยงนี่หอมดอกผักขะแยงกินฟุ้งตามท้องนาเลยเวลาเดินออกไปนึกถึงเลย นึกถึงบ้านนอกบ้านนอกจริงๆนึกถึงจริงๆเลย นี่ตับ หน่อไม้ ผักขะแยง ผักคะนะ นี่ เห็ดฟางนะ นี่คุณแม่กำลังทุบหน่อไม้ กำลังดูว่ามัน อันไหน
พอแล้วมั้งแค่นี้เนาะ
น่าจะพอแล้วมั้ง พอแล้วกิน3-4 คนพอดีหมด
ไอ้บาสมันไม่กินแล้วมั้ง
กินใน
อิสลาม
วัดกิน
บาสกินเหรอ
กินถ้าไม่ได้ใส่หมู ทำไมใส่หมูกินหมดอ่ะ
ประมาณนี้แกงได้เลยนะมันจืดแล้ว
จ้า น้อยแกงเลย
เนี่ย
อ้าวตอนนี้กำลังเลือกพริกนะครับเลือกพริกใส่
ก็จะใส่พริก ใส่ตำใส่แกงหน่อไม้ตำข้าวเบื่อ
เลือกพริกใส่ครก
ข้าวเบื่อคือข้าวแช่เฮ้ยทำไมครกมันดำแบบนี้
ใส่ ไม่รู้กัน
ไปล้างก่อนเนี่ยหูชลา
เอาล้างไม่ได้มือถือกล้อง
แสดงว่าพ่อไม่ได้ล้างแน่ๆเลย
เดี๋ยว ล้างอยู่อันนี้พริกนะครับอุปกรณ์การทำ อันนี้ข้าวเบื่อนี่ข้าวเบื่อเขาเรียกว่าข้าวเบื่อข้าวแช่นี่ข้าวแช่ข้าวเบื่อ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ให้มันข้นให้มันข้นนัวนะครับ
ใส่ให้มันข้น
อันนี้คุณแม่ไปล้างครกมันไม่สะอาด ชึบ อ้าวตอนนี้เราก็ใส่อะไรก่อนใส่ข้าวเบื่อก่อนนะ
ข้าวเบื่อ
นี่ใส่ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อกับพริกพร้อมกันนั่นแหละใส่
ใส่ข้าวเบื่อลงไป
ยังไงก็ได้ขอให้มันละเอียด
ใส่เยอะไหมข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อใส่หมดเลย
ข้าวเบื่อใส่เข้าไปข้าวเบื่อก็คือข้าวแช่นะครับ ข้าวแช่น้ำใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็เอาโคกมาโขลกก่อน
โคกที่ไหนสัตว์
เอาสากกระเบือ
บ้าแล้ว
เอาสากกระเบือมาโขลกก่อนนะครับโขลกไป
ไม่เลยแต่ว่า
โขลกไป โขลกไปเรื่อยๆให้มัน โขลกไปเพื่อให้มันละเอียดเป็นผงเป็นแป้ง เสร็จแล้วเราค่อยเอาพริกใส่
สมัยก่อนไม่มีแป้งเนาะคนโบราณเขาทำมือก้น
ไม่มี ใช่เขาใช้อันนี้แหละ
น่าจะ
อันนี้โขลกไปเรื่อยๆก่อนเมื่อยดิ เมื่อยมาโขลกไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกใส่ลงไป เอาพริกใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็โขลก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 อย่างนี้ให้มันละเอียด โขลกไปเรื่อยๆนะครับให้มันละเอียดโขลกไปเรื่อยๆโขลกโขลกโขลกไป นั่นแหละ
เสร็จจะไปทำเป็นจากจิ้งจกให้แม่ว่าแม่ไม่ชอบมันเลย แม่เลยไม่ต้องทำลูกก็สงสารมัน
ตอนนี้ล่ะ
ก็เลยเอาไปจุด
ความรวดเร็ว ความรวดเร็วแล้วก็ใช้ปั่นเอา บาย ไรบาดมาเมื่อไหร่วะ ลูกสาวจะมาวันนี้ไม่มาแล้วมั้งฝนตกนอน คุดคู้อยู่กับบ้าน นั่นแหละ มันก็ตักควักเอาตรงนู้นพ่อส่งไปทาง เตานะ พ่อส่งไปทางเตานู้นเลย ก็ไปทำเตาตรงนู้นนะให้เห็นตรงนู้นไง ที่ทำกับข้าว
พ่อก็ปั่นให้ดูดิ
ไม่ต้องบอกอย่าบอกที่นู่นเลย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่ทำกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ซูมเข้ามาตรงนี้ได้ นี่มาเรื่อยๆเลยจ้ะ
ครัวบ้านๆ
พ่อจ๋า 35 บวก 25ได้เท่าไหร่
แฉะหมด
35บวก 25ก็เป็น
ฝนก็ตก
58
58
5บวก25เป็น58เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน มาทางนี้เอามาเลยน้ำยานางไป เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยจ้ะ ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ยัง ถ่ายได้อยู่จ้ะ
ขากล้องหลุด
สบายบรรยากาศ
ใส่เลย น้ำยานางเหรอ
อันนี้น้ำยานางจ้ะ น้ำยานางแล้วตอนนี้ก็ เอาฝาปิดแล้วก็ปั่นได้เลย มันจะได้เร็วขึ้นถ้าตำอยู่โอ้ยเมื่อไหร่จะแล้วเดี๋ยวร่วงลงไหม เหลือมั่งกระทะ นี่ ตอนนี้กำลังจะทอดปลานะครับ นี่น้ำมันเดือดแล้วนี่น้ำมันเดือดแล้วทอดปลาได้แล้ว ทางนู้นก็กำลังปั่นเครื่องอยู่มา เห็นไหมเอาน้ำยานางมา เอาน้ำยานางมาทางนี้ นี่
ใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
ไม่เหลือเดี๋ยวถ่ายใส่หมด ตอนนี้เราก็มาทอดปลาสลิดจ้ะ เสียง ฉี่เลย เสียงดังฉูดฉี่ไปเลยทอดปลาสลิดตอนนี้ช่วงระหว่างรอปลาก็ดูบรรยากาศรอบๆบ้านไปเรื่อยๆนะครับเครื่องปั่นก็ปั่นแล้วครับน่าจะละเอียดแล้วมั้ง ใช้ปั่นเอามันเร็วหน่อย ถ้าตามอยู่เมื่อไหร่จะได้กินมันช้ากว่าจะละเอียด เดี๋ยวรอดูที่นี่นี่ น่าจะละเอียดแล้วสักพักหนึ่ง ทำดูทุกขั้นตอนเลย มาเสร็จปุ๊บดูมา อันนี้จะเป็นเมนูต่อไปคือตับย่างนี่กำลังหมักตับย่างอยู่
เนื้อย่าง
ฮะ ตับเนื้อย่าง
ตับทอด
<laughs> ตับเนื้อทอด
ตับเนื้อย่าง อะไรอะไร
พูดผิดจะพูดใหม่ได้นะจ๊ะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเสร็จแล้วครับ อันนี้หมักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหยุด ตอนนี้เอามาใส่ลงหม้อรวมแล้วนะครับ นี่แกงเปิดแต่น้ำยังน้อยไปนิดนึง อันนี้ปลาสลิดกลับด้านแล้ว ใกล้จะได้เอาขึ้นแล้ว นี่ ได้หม้อ ได้แกงเปลือกแล้วครับ เดี๋ยวรอใส่อีกนิดนึงน้ำยะนาง นี่มาแล้ว ใส่นิดลงไป ใส่น้ำยะนางใส่ลงไป นี่ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราตักกันเดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดลงไป เห็นไหมก่อนจะแกงอะไรทุกครั้งต้องล้างก่อนนะครับเพื่อความ สะอาดและเป็นสุขภาพของตัวเอง อันนี้เห็ดฟางนะครับเอามาแช่น้ำ เพื่อจะทำการทำความสะอาด เสร็จแล้วก็กวนทำความสะอาดนะครับล้างที่ดงที่ดินที่ทราย ออก ไม่งั้นเวลาเรากินแล้วมันก็แก๊บแก๊บในฟันเราจะเอาไปใส่ในหม้อนะครับ นี่
ใส่เลยจะได้สุกพร้อมกัน
จะได้สุกพร้อมกันใส่ลงไปเลยครับ
จะให้น้ำเดือดหรือไม่น้ำเดือดก็มีค่าเท่ากัน
เห็นไหม โอ้โหเป็นตาแซ่บเด้อ ดูสิเป็นตาแซ่บแล้ว ต่อไปอะไรเอ่ย
เดี๋ยวค่อยรอใส่ชะอมทีหลัง
ผักคะกระจะอมรอแป๊บหนึ่งจ้ะ เห็นไหมครับ ช่วง รอน้ำเดือดนะครับเราก็มาทำปลา แล้วก็มาเตรียมผักขยง เตรียมที่จะใส่ต่อ เตรียมผักขยงเตรียมอะไรไว้
แม่ขอดูปลาเด็ด
เสร็จแล้วก็ เราก็มาดูปลาทอด ว่ามันใช้ได้หรือยัง อันนี้เป็นปลาสลิดนะครับ ไปซื้อมาตอนที่ไปหอนที่ตลาดไทยนะยังอยู่เลยเนี่ย หอมน่ากินเหลืองแล้วนะครับ
ได้แล้วมั้งไปเอาจานใส่
น่าจะได้แล้วเอาขึ้นเถอะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวจานใส่ก่อนตักขึ้น เอาจานมาใส่ ครับนี่ส่วนแกงเปิดก็ควันขึ้นขโมงแล้วใกล้จะเดือดแล้ว คือนี่นะครับ
ใส่ผงนัวก่อน
นี่ใส่ผงนัวลงไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
ยั่วยั่วไหม ไม่ยั่ว กลิ่นอย่างนี้มันก็ต้องยั่วละ ยั่วอาการหิวเลยละ เอาต่ออีกไหมเอาทอดปลาต่ออีกไหมครับ
ทอดตับเลยพอแล้วปลา
ทอดตับเลยตอนนี้เอาใส่หมดเลยนะตับ เอาใส่ทีเดียวเลยนะ
ใส่ทีเดียวเลย
นี่อันนี้ตับเอาลงไปทอดนะครับ
โอ้ ยคนจังเลย
เทลงไปเลยว้าวโอ้โหดูควัน ดูควันดูเสียง น่ากินไหมครับพี่น้องเอ้ยมาดูเลย กลิ่นหอมยนยั่วไหมเนี่ยน่ากินจังเลย ลงมาแล้วครับ
มากินข้าวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเสร็จแล้วมากินข้าวนำกันเด้อ นี่มานี่ซื้อเห็นไหมเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว รอ เรามาดูนะครับแกงเปิดเราแกงหน่อไม้แกงเปิดเราเริ่มเดือดแล้วครับควันขโมงแล้ว คู่กับตับทอด นี่นะครับดูนะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วอดใจสักนิดนึง อ้าวเรามาดูตับทอดกันนะครับตอนนี้ตับทอดก็จวนจะใช้ได้แล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้ว แม่ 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 เอาตับนิ่มแล้วตับแข็ง เอานิ่มแล้วเอาแข็ง
รู้สึกยังล่ะ
ถ้านิ่มแล้วมันสุกแล้ว
เอาแก้มาไหมอ่ะ
ตอนนี้เรามาจับดูที่แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้กำลังเริ่มเดือด พอเดือดเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่นี่ผักขะแยงลงไป นี่ผักขะแยงลงไปเอาใส่ลงไป เห็นไหมฮะผักขะแยงใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คน เห็นไหมคนผักขะแยงเห็นไหมควันสวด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  นี่ คนผักขะแยงควันสวดเลย นี่เราตักขึ้นมาแล้วนะครับ กลิ่นหอมยวนยั่วน่ากินน่ารับประทานนะครับมานำกินกันมากินนำกันเด้อส่วนแกงหน่อไม้ก็เดือดแล้วนะครับเดือดแล้วเราก็ปิดไฟ
ไปแล้วก็ปิดเลย
เสร็จแล้วเราก็ปิดปึ๊บเห็นไหม มันก็ควันขโมงโฉงเฉง น่ารับประทานมากเลยจ้ะเอาอย่างนี้แล้ว เราก็มาดูด้วยว่าทำไมเป็นฟองแล้วก็ช้อนฟองทิ้งไป
เมื่อกี้ทำไมไม่ช้อนออก
ให้มันแล่ ให้มันแล่ดูน่ากิน หมูก็มืออีกมือหนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่ง มันทำลำบาก
ไม่รู้เค็มป่ะนะ
พอดีกินชิมแล้ว ไม่ค่อยเผ็ด เสร็จแล้วนะครับ
แต่สำหรับพ่อไม่เผ็ดแต่สำหรับแม่เผ็ด
เสร็จแล้วนะจ้า แกงเปิดก็เสร็จแล้วนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องเธอ ว่าแล้วเดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อสวัสดีจ้า